ตัวแล้วคน
นี่ตาไปยอไซมาใส่กี่หลังวันนี้
เต้าเก้าเนี่ยก็มันนี่
เตาเก่าคือกี่หลัง
ปลาเนื้อ
แม่ใส่กี่เก่าคือกี่หลัง
โอ้ตัวขี้เม็ดรู้ว่าตาบ่จางพอไอ้น้องใส่ถุง
ไม่ได้ปลาบูด้วย พญานาค
น้องฟองได้ปลาบูทุกวันนี้มันว่า ปลาบู
โอ้โห
ที่ผูกก็ไปใส่
โอ้ปลาบูตัวน้อยตาเยอะที่ได้นี่
โหตัวใหญ่มาก ขอโทษเด้อเอามาเลี้ยงครอบครัวเด้อ
อืม
มันขอโทษเด้อ
ก็ไอ้นั่น ไปอันนี่ก็ตัวแขนนี่ ไอ้นั่นมันนั่นไปจี้ไหนน้องยะ
ปลาบูเขียมเนาะนั่นเดียวเนาะ
เออก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เอาต้มมันแป้งน้ำขนมเส้นปูฟองนะ
มาทำได้กัน
ว่าอีอีกับปลาบูตัวอีเพี้ย
อันใส่กี่ตัวมันเออใส่กี่ตัวนะใส่กี่หลัง
นั่นนั่น เอาจางเอาจางเอา
ฮะ
นี่
พอใส่กี่หลังมันนี่
ใส่เต้าเก้าเนี่ยก็
กะเต้าเก่าคือกี่หลังเปิ้นบ่ฮู้ ก็เปิ้นบ่ฮู้
ไปนี่
ชิบไป
โอ้โห เดี๋ยวจางพอเรามันมีขี้เม็ด
เอาใส่ที่กะเนี่ย
เข้ากัน เออเดี๋ยวก่อน เข้ากันเข้าเข้าเข้า
นี่บอกไปเดี๋ยวนี่อ๋อ
โอ้บาเข้าอีก
เมื่อกี้บัดจังอันนี้เหียก่อน
เอาอีกกัน
โอ้ นักเลย
กะอันนี้กี่กี่ตะหือแล้ว
ตัวหูเรียกจะได้ ไม่มีคิดแต่หูกินเม็ด
อ๋อไปว่า ไปว่า
แล้วก็ทอกัน
มาบ่ต้องมัดมา
เนี่ยต้องมา
เฮาก็ได้เฮาหักหักเอา
ปลาบูตัวอีสักสี่ห้าตัวพอเราต้มแล้ว
เจ็ด เจ็ด อ่ะหกเม็ด
พอแล้วปลาบูได้ตัวเดียวนี่มันจะได้
แม่หกเม็ด
หกเม็ด
ขังด้วยไปยันนั่นก็ ขังไว้ก่อนก็
อย่างไว้ตัวนี้
เฮ้ย ใส่